สวัสดีครับ ผมกลับมาแล้วครับ ตอนนี้เสียงกลับมาใช้ได้ 100% เลยต้องกระดกลิ้นยาวๆ เพราะเรากลับมาแล้ว แต่ต้องพูดก่อนว่าที่หายไปรอบเนี้ยมันหาย <coughs> นั่นไง <coughs> มันเคืองคอมันเคืองคอ ต้องพูดก่อนว่าหลังจากที่ผมหายเป็นหวัดเนี่ยมันมีเรื่องซวยกับผมครับ ไม่รู้ว่าผมทำกรรมอะไรนะฮะ ฟาดเคราะห์ไปอีกรอบครับ อยู่ดีๆฮะ ไฟดันทะลึ่งช็อตครับ คอมพิวเตอร์เนี่ยไหม้เลยครับ power supply เนี่ยพัง และที่ซวยไปกว่านั้นก็คือไอ audio interface เนี่ย ที่มันเสียบกับตัวคอมพิวเตอร์น่ะ ดันทะลึ่งพังไปด้วย ผมก็เลยพักเลยครับ แล้วก็ข้อดีของการที่เราพักเนี่ย มันก็คือมันทำให้เราได้ออกไปผ่อนคลายมากขึ้นนะ ผมว่ากลับไปต่างจังหวัด ไปเจอหลานชาย แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมว่า ผมรู้สึกอิจฉาหลานผมมาก ผมอิจฉาเขาตรงที่ว่า เฮ้ย ทำไมเด็กยุคนี้เป็นเด็กที่เกิดมาพร้อมกับเทคโนโลยีสมัยใหม่มาก คือผมไปอ่ะ ผมเห็นหลานชายนั่งเล่นเกมมือถือฮะ ซึ่งมันเป็นเกมที่แต่ละเกมเนี่ย มันมีแต่เกมภาพสวยๆ กราฟิกดีๆ ทั้งนั้น เราก็เลยนึกย้อนไป เอ้ย สมัยตอนที่เราอายุเท่าหลานชายเนี่ย เรายังไม่มีโอกาสได้เล่นเกมอะไรแบบนี้เลย นั่นก็เพราะว่าในตอนยุคนั้นน่ะ มันไม่มีอะไรแบบนี้ ในตอนนั้นมันไม่ได้มีมือถือที่สามารถเล่นเกมกราฟิกสวยๆได้ สมัยนั้นนะผมนั่งดีดลูกแก้ว นั่งเล่นการ์ดยูกิเป่ากบอะหรูสุดก็ PS1 กับ Game Boy Advance นั่นแหละคือความพีคของยุคของผม เราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเด็กยุคนี้เป็นเด็กที่เจ๋งมากๆ คือเกิดมาก็พร้อมกับเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆ เกมใหม่ๆ อะไรที่มันเข้าถึงได้ง่ายกว่ารวดเร็วกว่า เหตุผลของการทำคลิปนี้ในวันนี้เลยนะ ก็คือผมรู้สึกคิดถึงยุค 80 กับ 90 มาก มันเป็นยุคที่ความเจริญก้าวหน้าเทคโนโลยีมันยังไม่เข้าถึง แต่คุณก็สามารถ enjoy ในยุคนั้นได้ คุณลองคิดดูแล้วกันว่า ครั้งหนึ่งอ่ะ เวลาจะคุยโทรศัพท์ยุคนั้นอ่ะ แม่งต้องหยอดตู้โทรคุยนะเว้ย แม่งโคตรมันอ่ะ จีบกับผู้หญิงเนี่ย หยอดตู้ฮะ คนอื่นรอไปช่างหัวมึงกูจะคุยกับแฟน หรือแม้กระทั่งการกินไอติมที่ว่าเสียบไม้อ่ะ โอ้โห แม่งโคตรอร่อยไอติมเสียบไม้อ่ะ ไม่รู้เขาเรียกอะไรแต่ผมชอบเรียกไอติมเสียบไม้นะ หมากฝรั่งตาแมวครับ โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นจุดกำเนิดของบุหรี่อย่างแท้จริงฮะ เคี้ยวทั้งวันครับ เคี้ยวจนปวดหัวเวียนหัวเลยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมชอบมากไอโคล่า โคล่าขนมโคล่าเนี่ย มันเป็นขนมเม็ดๆนะฮะ ซึ่งผมเนี่ยไม่ค่อยเอามากินกับเพื่อนหรอก จะเอามาทุบให้มันแหลกๆ แล้วก็มาพ่นเป็นบุหรี่ฮะ ไอจนสำลักคอยังจำได้อู้ในสมัยนั้นขนมเนี่ยมันหลากหลายมากนะ แล้วมันก็มีความ create ความสร้างสรรค์ที่มันไม่เหมือนกับสมัยเนี้ย สมัยนี้มันจะไม่ค่อยมีอะไรแบบนี้ให้เราเห็นแล้วนะ ด้วยความที่ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ ความคลาสสิกเนี่ยมันก็ค่อยๆหายไปหายไป แต่มันก็ยังมีคนนะครับที่เขายังรักในความเป็นคลาสสิกอยู่นะครับ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้น ผมเป็นคนที่ค่อนข้างตื่นเต้นกับหนังแนวย้อนเวลาย้อนอดีตอย่างมาก เวลาพูดถึงหนังแนวย้อนเวลาย้อนอดีตเนี่ยผมไม่ลังเลเลยที่จะเสียเงินเข้าไปดู เพราะผมรู้สึกว่า มันได้กลับไปดูเพื่อนเก่าได้กลับไปดูบรรยากาศเก่าๆผมกำลังพูดถึงภาพยนตร์ไทยเรื่องใหม่นะครับที่มีชื่อว่าเฮ้ยลูกพี่นี่ลูกพ่อนะฮะผมก็เห็นเพื่อนแชร์ตัวอย่างมานะครับก็ยังไม่ได้เข้าดูเลยเดี๋ยวมา reaction ไปพร้อมกันเลยแล้วกันว่ามันเป็นภาพยนตร์แนวไหนมันจะถูกใจเด็กยุค 80 90 อย่างผมหรือเปล่า โอ้โหเปิดมาก็ซิ่งแล้วครับเฮ้ยเดี๋ยวก่อน stop เมื่อกี้นี่นักแสดงนี่ใช่พี่โป๊ปจากเรื่องบุพเพสันนิวาสหรือเปล่าวะใช่ครับผมโป๊ปเองเชดพี่โป๊ปจากบุพเพว่ะ อ้าวโหรถแตกฮะ
เขาว่ากันว่า คนที่อยู่ตรงกลางระหว่างความเป็นกับความตายจะสามารถย้อนเวลาได้
อ๋อ เอาย้อนเวลา
แต่ปัญหาก็คือช่วงเวลาที่ผมย้อนมาเนี่ย
เฮ้ย
มันทำให้ผมต้องมาเจอกับคนที่โคตรไม่อยากเจอ
ตัวเชี่ยเลยวะเนี่ย พ่อรุ่นเรา
โอ้พี่เต๋อดีว่ะ
พ่อมึงตายเหรอ
พ่อมึงตายพ่อกูนี่แหละ
มึงทำไมก่อนไอ้ลูกเวรสร้างเรื่องกูตลอดเวลา
เฮ้ยพ่อ
เฮ้ยน่าสนใจย้อนเวลามาเจอพ่อตัวเองฮะ
ก็สมัยก่อนนะพ่อเป็นถึงหัวโจกประจำซอย
มึงเป็นคนฉลาดนะเว้ยสนใจเข้าแก๊งกูไหม
ที่เชื่อมั่นซะเหลือเกินว่าตัวเองน่ะยิ่งใหญ่เหนือใคร
ชื่อแก๊งนะเว้ย
คุยสโมชื่ออะไรครับแก๊ง
เจ้าโลก
มันไม่เหมือนคลองโลกอะพ่อมันเหมือนพ่อเป็นคนหื่นกามอะ
เจ้าโลกพังงา
น่ะชูชันเลยครับ
หนทางหากินของเขาเหรอ
คือการเก็บค่าคุ้มครองร้านค้า
อารมณ์แบบนักเลงคุมซอย
ค่าคุ้มครองอะ
10 บาท
10 บาทก็มาดิ
มึงกระจายกู
10 บาทพี่ยังติดอยู่อีกเหรอ
ถึงจะดูห่วยไปบ้างแต่เรื่องผู้หญิงก็ต้องยอมเขาแหละครับ
ทนเจ็บหน่อยนะ
แบบนี้ เจ็บแค่ไหนก็ยอม
โอ้โหสวยจนเคลิ้มเลย
แล้วถ้าเปรมเป็นอะไรไปแล้วบิวจะทำยังไงสัญญาได้ไหมอย่าไปมีเรื่องกับใครอีก
มึงไม่ต้องไปรีบไป
ไม่ต้องผมถามตรงๆ
ใจเย็นใจเย็นพ่อมึงอย่าตีกัน
แล้วทิ้งลูกเอาไว้คนหนึ่ง
สมมติจะอนาถเลย
แล้วคุณจะมีวิธีเลี้ยงลูกยังไง
มันจะโกรธจะเกลียดจะด่ากูยังไงก็ได้แต่มันต้องมีชีวิตที่ดีกว่ากู
เชี่ย
เย็ดเข้มีมุมซึ้ง
ปล่อยกูก๊อต
การย้อนเวลา อารมณ์เหมือนย้อนเวลาไปเป็นเพื่อนกับพ่อฮะ ไม่ได้มีความ comedy มีจับโค้ดลายด้วย
บิวชอบดูหนังไหม
ชอบ
พรุ่งนี้ทุ่มหนึ่งถ้าบิวไม่ติดอะไรอ่ะเราไปดูหนังกันไหม
ยิ้มอะไรอ่ะ เออบิวถ้าไม่มีอะไรแล้วเรากลับก่อนนะ
จ้ะ
เจอกัน
นะ
เจอใคร
โอ้ผู้กำกับบุพเพสันนิวาสครับโอ้โห นี่เราไม่ได้มีหนังไทยแนวนี้มันนานมากแล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่ต้องชมก่อนเลยเกี่ยวกับตัวอย่างหนังเรื่องนี้นะคือต้องขอชมและยกเครดิตให้ผู้กำกับเขาเป็นคนเก่งอะครับเรื่องการเล่าเวลาย้อนอดีตให้มันสนุกจำละครบุพเพสันนิวาสได้ไหมอันนั้นก็สนุกเหมือนกันแล้วมาเรื่องเฮ้ยลูกพี่นี่ลูกพ่อผู้กำกับเขาเล่นใหญ่ขึ้นคือแบบเอาฉายในโรงภาพยนตร์เลยครับผมและต้องพูดเลยว่าการย้อนเวลารอบนี้มันไม่ธรรมดาเพราะย้อนเวลาไปเป็นเพื่อนกับพ่อ เท่ไหมล่ะผมยังคิดภาพไม่ออกนะพ่อมึงสบายดีไหมพ่อมันไม่ใช่การย้อนเวลาเพื่อไปจีบแม่ตัวเองนะครับหรือทำให้แม่ตกหลุมรักตัวเองโธ่มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกหนังเรื่องนี้ผมว่าพล็อตมันต้องมีอะไรมากกว่านั้นพี่เต๋อเล่นเป็นพ่อครับประกบคู่กับพี่ป๊บซึ่งพี่ป๊บเนี่ยก็เป็นลูกชายนะจากที่เราดูในตัวอย่างเนี่ยพี่เต๋อเขามีแก๊งเป็นของตัวเองนะไอ้แก๊งกระเจียวผงาดอะไรนะไม่ใช่แก๊งเจ้าโลกผงาดสมัยวัยรุ่นในยุคนั้นใครๆก็อยากมีแก๊งครับและจากในตัวอย่างเราก็จะเห็นว่ากลุ่มพี่เต๋อเนี่ยเขาเหมือนจะได้รับอิทธิพลจากภาพยนตร์เรื่อง 2499 เห็นในตัวอย่างใช่ไหมมันจะมีฉากหนึ่งที่มีภาพยนตร์ 2499 กำลังฉายอยู่นะแล้วก็มาฉากที่พี่เต๋อเนี่ยเขาบอกว่าเขาทำอาชีพเก็บค่าคุ้มครองในย่านนี้แต่ความจริงแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ครึ่งหนึ่งของพี่แดงจาก 2499 เลยนะครับ10 บาทเขายังติดอาแปะขายก๋วยเตี๋ยวอยู่เลยนะดูจากทรงแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะรอดยากครับเหมือนว่าจะเน้นขำไปก่อนแล้วค่อยลุยและเท่านี้ยังไม่พอนะครับมุกในหนังเนี่ยยังเป็นมุกตลกหน้าตายนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้เขาจะพาเราย้อนไปดูอะไรต่างๆที่เด็กยุคสมัยนี้เนี่ยหรือน้องๆไม่เคยเห็นอย่างแน่นอนนะครับเพราะเรื่องนี้ถูกเซตฉากให้อยู่ในยุค 80 ถึง 90 ผมเกิดไม่ทัน 80 นะแต่ผมเกิดทันยุค 90 ผมก็หวังว่าผมจะได้เห็นอะไรหลายๆอย่างจากหนังเรื่องนี้นะครับอาทิเช่นเพจเจอร์คำพูดหรือศัพท์วัยรุ่นสมัยก่อนนะครับเช่นแบบเฮ้ยจ้าบดีว่ะเพื่อนสบายบือสะดือโบเลิศสแมนแตนมากเลยว่ะเพื่อนอายซะที่ไหนเล่านี่หรือว่ามุกคลาสสิกนี่เลยที่ผมชอบมากปะไปไหนไปตีหัวพ่องอาจจะได้เห็นในหนังเรื่องนี้ไม่แน่ไม่แน่มันน่าสนใจมากนะถ้าเกิดว่าคุณได้ย้อนกลับไปเจอพ่อตัวเองในวัยที่อยู่ในช่วงอายุเท่ากันเนี่ยคุณจะทำอะไรดีคุณจะต้องมาเป็นเพื่อนกับพ่อตัวเองอ่ะ คุณลองคิดดูแล้วกันว่าคุณจะรับมือกับสถานการณ์แบบนั้นได้ยังไงมันน่าสนใจมากมันต่างจากบุพเพสันนิวาสนะคือหนังเรื่องนี้คุณย้อนเวลาเพื่อไปคบกับพ่อฮะที่สำคัญครับภาพยนตร์เรื่องนี้เขาเอา2ตัวพ่อร้อยล้านนะครับของวงการละครและวงการหนังเนี่ยมาบะแฮมกันครับผมใครจะไปเชื่อเลยครับว่าพี่เต๋อกับพี่โป๊ปเนี่ยจะมาเจอกันได้ครับโอ้โหเอาใจสาวๆเลยสาวน้อยสาวใหญ่แม่ยกทั้งตลาดเนี่ยเชียร์กันกรี๊ดกราดเลยครับสำหรับคุณผู้ชายทั้งหลายก็อย่าเพิ่งเสียใจไปนะครับเพราะผมได้ยินมาว่าเขาจะมีน้องไข่มุก CM Cafe กับบีมครับมาทำให้เราชุ่มกระชวยหัวใจอีกด้วยและก็ยังมีนักแสดงอีกหลายคนเลยเอาเป็นว่าแค่ไปดูพี่โป๊ปแห่งอเจ้าแล้วก็พี่เต๋อแห่งหนังสายฮาก็คุ้มแล้วครับผมเชื่อว่าพอถึงตอนนี้อาจจะมีหลายคนเริ่มมองแล้วว่าเฮ้ยทำไมพล็อตหนังไทยเรื่องนี้มันเคยจังผมจะบอกกันเลยว่ามันไม่ได้แย่นะครับเพราะภาพยนตร์เรื่องนี้มันมีอะไรเซอร์ไพรส์ที่เราไม่สามารถเดาทางมันได้แน่นอนอย่างที่ผมพูดไปว่าผู้กำกับบุพเพสันนิวาสเนี่ยเขามีอะไรที่พีคๆรอเราอยู่แน่นอนครับผมยังไงก็อย่าเพิ่งไปติเข้าไปดูกันก่อนนะครับผมภาพยนตร์เรื่องไหนของไทยที่น่าสนใจผมก็ช่วยสนับสนุนนะครับอย่างที่บอกไปว่า หนังแนวย้อนเวลาอย่างเงี้ยผมชื่นชอบอยู่แล้วนะครับก็ไปดูกันนะครับโปรโมชั่นเขาก็มีเยอะแยะเช็คได้ครับที่โรงใกล้บ้านของคุณเลยเอาตรงๆนะบางครั้งผมก็อิจฉาพี่โป๊ปนะที่เขาได้ย้อนเวลากลับไปในยุคเก่าๆผมชอบยุคนั้นมากมันเป็นยุคที่อินเทอร์เน็ตยังไม่มีแต่ในโลกความจริงนะครับเราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปในหนังได้เหมือนในเรื่องเฮ้ลูกพี่นี่ลูกพ่อเรามีแต่จะก้าวไปข้างหน้าตามเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่มันมากขึ้นครับเพราะฉะนั้นผมว่าเลิกเถอะครับไอพฤติกรรมเกรียนด่าคนอื่นทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเนี่ยมันไม่ได้ทำให้คุณดูเท่เลยเรากำลังก้าวเข้าไปข้างหน้าทีละนิดทีละนิดครับแต่ทำไมบางคนถึงยังทำตัวต่ำลงอ่ะโอเคอย่าลืมไปดูภาพยนตร์เรื่องเฮ้ยลูกพี่นี่ลูกพ่อนะครับฉายวันที่13ตุลาคมนี้ครับผมวันนี้ JCB ขอตัวลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์รวมไปถึงกด Subscribe ช่อง JCB และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ
Track, now we gon' way up. W's as easy as a layup. Working late, stay up.